อย่าหันมานะ
โอ้ยบ่เบิ่งดอก
อย่าหันมานะคะ
ลมคือเย็นดีแท้
พี่เพชรหันหลังจ้ะยายแปรมา
อย่าหันมาเด้อเพชรสลัด
โอ้ยบ่เบิ่งดอก คอยรู้ใจเจ้าเบิดนั่นล่ะ ว่าเจ้าเสียไว้ใส่น่ะ
เออให้มันแม่น
หันมาจ้ะ เปิดผ้า
เปิดพระอบละพบนางโมลาตำตำตำละตะลำตำตำ
กติกาคือ ใครแทงลูกโป่งแตกก่อนคนนั้นแพ้นะ
ค่ะ
มาเลยจ้าเป่าเย็น
ซับ ใจเย็น
เอาไปใส่
บ่บอกแล้วเนาะ
เอาข่อยก็บ่เอาเพราะว่าแท่งถือกมันแพ้
เฮ้ย
เผ็ด เผ็ด โอ้ยฉันรอด
เจ้าเอาไว้ใส่ เจ้าเอาไว้ใส่
เออแล้วนั่นล่ะ
บอกมา
บอกแค่ยังแต่เจ้าของยังบ่บอกเขาเอิ้น ลูกกว่าก็บ่เว้นเด้อ
โอ้
ว่าจะมันแท่งไปแต่ขี้เดียดให้
โอกาสเป็นของยายแปรถ้าแตกแพ้ไปเลยนะจ๊ะ
ใช้สมาธิให้มันดีๆประสบการณ์การเล่นมาหลายๆปี
แทงตลอด แทงโดนตลอด โอ้ยเอา
เพชรสลัด
กลางเตี้ยกลางเตี้ย
นิ้วกลางและนิ้วนางข้างขอบ
ลอก
นิ้วกลางและนิ้วกลาง
ลอกการบ้าน
อย่าโดดนะ โอ้ย
ควักเตี้ยควักเตี้ย
โอ้ยว่ามันไม่ยายเลียนหนีแล้วซิดไม่ยายเลียนมาหลอกเข้าอีกแล้วเอาติเอากะเอาคัน ถือกระถือกเท่านั้นละวะ โอ้ซิดยายเลียน
ควักเตี้ยควักเตี้ย
โอ้รอดเสย
อีหยัง
เออว่ามีหยังดอก โอ้ยอยู่ใส่วะ โอ้ยยังอยู่ยังอยู่พ่อแม่ละพี่น้องพ่อแม่ละพี่น้อง เอาเถอะ
รอดค่ะ
ว้าย เอาไว้ใส่ โอ้ย แล้วเอาไว้ใส่วะ ตามค่ะ มันตรงนี้ จะถือกเด้อ
สิมาหลอกกัน
ลอกแล้ว เอาแม่
ว้าว
ลอกคือกันเหรอวะ
ไหนกันแน่
ว้าย
แพ้ค่ะ
ติว
บอกข่อยอยากฮู้นี่นะมองนี่มันเป็นหยังมันคือบ่ถือก
ก็ถือเพราะอันสุดท้าย เพชรรัตน์ชนะไปลุ้นรางวัลกันเลย
เออเจ้าไว้นี่
เออนี่แหม่
โอ้ข่อยซิวเสียสองอันหมดตัวนี้
ไป ลุ้นรางวัลกันเลยค่ะ เพชรรัตน์ เธอไม่หมานเลยนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
มาครั้งที่หนึ่งจ้ะ
เอามาว่าเป็นแต่เลียตุนสัตว์แท้ไม่เป็นไรค่ะแต่ยามแบ่งแบ่งบ่แบ่งบ่แบ่งแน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 ่แบ่ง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 บ่แบ่งกับบ่แบ่งบ่แบ่งกับบ่แบ่งเฮ้ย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 
บอแบง บอแบงบอแบงบอแบง บอแบง บอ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 
ทอง
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวก็มานะลูกนะรอบสองค่อยมาก็ได้นะ
ยายแปร
10 บาทไม่ต้องมาเด้อ10 บาทไม่เอา
ให้ยายแปรไปเลย เดี๋ยวค่อยไปขอแบ่งกับยายแปร500 1,000 1,000 500 500เนอะโอ้
อุ้ย อีกนิดเดียวค่ะยายแปร
ยเก่งจังเลยเก่งจริงๆเลยรักษามาตรฐานจริงๆเลย
มาเพชรรัตน์ครั้งสุดท้ายเอาให้ได้จ้า
เดี๋ยวจะทำให้ดูนะจ๊ะคุณแม่
เอออย่าลง10 บาทนะคุณลูกค่ะ
อุ้ยขนมคอยอ่ะ
500 เมื่อกี้แรงไปแล้วเราต้องเอาแบบค่อยๆ
คนหากินคัก
slow slow เจิดเจิดไปอีก
ใครอยู่ได้ตั้ง200เอาไปซะเพชรไป10 บาท ตื้มกัน